ทำไมเจ้าเปียกนี่มันชอบยุ่งกับฉันจังเลยฮะ ก็ได้ งั้นฉันไปเอง What หันกลับ What โอ้โห สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึงนะฮะสำหรับ mod อันนี้นะฮะ จะเป็น mod ที่มีชื่อว่า Whitty vs กับ Boyfriend Fire Mod นะฮะ มันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิด Whitty กับ Boyfriend เนี่ยสามารถต่อสู้กันได้แบบจริงๆนะฮะ แล้วไม่ใช่ต่อสู้กันแบบต่อยตีธรรมดานะฮะ แต่เป็นการปล่อยพลังไฟใส่กันนะครับ เอาว่ะในที่สุดก็มีคนทำอะไรแบบนี้ออกมาให้เราได้เล่นได้ชมกันนะฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันใน mod นี้กันเลยนะครับ ไปเหมือนเดิมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆนะฮะ มา ถ้าเกิดเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปที่ Story Mode กันเลยนะฮะ มาไปดูกันว่าอันนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับ bonus week ของเราระดับ hard ระดับเดียวด้วยนะ เอาว่ะ <laughs> แล้วชื่อด่านเขียนชื่อด่านว่า A Fight Between the Legends การต่อสู้ระดับตำนานระหว่าง2คน เอาว่ะ มาแล้วนะ Chinos Animated เขียนไว้ซ้ายล่างด้วย มา Whitty ชิงหนังสือพิมพ์ ไง Whitty เฮ้ย girlfriend มาอย่างเท่ เอาว่ะ
3, 2, 1,
เขาทำแอนิเมชันได้ดีนะ มา เอ เย่ เอาว่ะ ว่าไงเจ้า Whitty พี่ว่าการขยับของตัวละครแล้วก็โดยเฉพาะ girlfriend เนี่ย มันดู smooth ขึ้นเยอะเลยนะ เอาว่ะ ชอบ mod ระดับตำนานของพวกเราคืนชีวิตกลับมานะฮะ เย้ ข้างหลัง boyfriend กำแพงเป็นรูปปีกนกเหรอใช่ไหม ของใหม่ของใหม่ไม่เคยเห็น เย้ เพลงแรกก็จะแบบสบายๆเหมือน warm กันไปก่อนอะไรอย่างงี้พบเจอกัน แต่เพลงนี้ฟังสบายดีนะชอบ Yeah สบายสบายไป มันก็ฟังสบายๆดีนะฮะเพลงแรกเพลินๆดี เอาละเพลงแรกจบแล้วมาดูแอนิเมชันกันดีกว่า เอาละนี่เราก็ได้ทำการ rap battle ตามที่นายขอแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวได้หรือยังฮะ ไม่เราจะไม่ปล่อยให้นายอยู่คนเดียวนะ Whitty ทำไมเจ้าเปียกนี่มันชอบยุ่งกับฉันจังเลยฮะก็ได้งั้นฉันไปเอง <laughs> What เฮ้ย หันกลับ What โอ้โหยังโหด เดี๋ยวนะพวกนายตั้งใจมาอยู่ที่นี่เพื่อเยาะเย้ยฉันเท่านั้นเลยไงฮะ บีไปเอ้ยหุบปาก เจ้าหนูนายไม่รู้นะว่าฉันคืออะไรและนายไม่รู้นะว่าฉันกำลังยุ่งกับอะไรอยู่ตอนนี้ ถ้าเกิดนายทำให้ฉันถึง limit แล้วก็ฉันจะต้องโหดร้ายกับนายแล้วนะ นายอย่ามายุ่งกับฉัน หัวระเบิด มา
3, 2, 1.
เฮ้ยเอาแล้วท่าใหม่ว่ะ Whitty เป็นไรอ่ะเหมือนจุดระเบิดเลย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยอย่างเท่ แล้วแบบหลอดเลือดลดด้วยนะ Boyfriend ยังไม่ปล่อยพลังใส่นะร้องใส่อยู่เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาว่ะ เอ้ยอันนี้มัน <laughs> เฮ้ยพี่ว่าเขาทำดีมากเลย นึกถึงตอนที่แบบเล่น mod แมทอะที่สู้กับแมทต่อยกับแมทจริงๆอะเอาว่ะ เอ้ย Whitty มีแบบกำแพงไฟด้วยนะ ไอคอน boyfriend เปลี่ยนด้วย เฮ้ย girlfriend นี่แบบยังยิ้มอย่างมีความสุขเหมือนเดิม เอ้าพลังไฟหายไปไหนอะเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาว่ะ เอ้ย เอ้ยถ้าเกิดหลายๆ mod ทำแบบนี้ก็มันนะดูดิอย่างมันเลย มามา มามา เอาว่ะเอาว่ะ นี่โจมตีกลับมั่ง เข้ามาดิครับ วู้ เออ เอ้ยเอาว่ะฮุกซ้ายฮุกขวา อัปเปอร์คัต Boyfriend มันดีดนิ้วด้วยว่ะ <laughs> เห็นว่ามันมีท่าหนึ่ง Boyfriend มันดีดนิ้วอ่ะเอ้ามีท่าโดนต่อยด้วยเอาว่ะเปล่งพลังมา มา พี่ชอบตอนที่ Whitty มันแหกปากใส่อ่ะ <laughs> มา เหมือนปล่อยกำลังภายในเอ้ยเอาว่ะลูกไฟสองลูก อ๋อเป็นท่าตอนไอดอลนะหรือแบบตอนที่แบบไม่ได้กดลูกศรน่ะ Boyfriend จะยืนดีดนิ้วไงถ้าไม่ได้โดนต่อยด้วยเอาว่ะแล้วถ้าตอนตายมันจะเป็นยังไงอ่ะสงสัยเลยดูตอนตายดีกว่า ขอดูตอนตายหน่อยไหม เอื้อ แอก อ๋อ ฉากตายเป็นแบบเดิมนะครับเผื่อน้องๆถามมานะครับใส่ฉากตายให้ดูแล้วนะมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับเอาว่ะแต่แค่เขาเปลี่ยนในตัวเพลงก็ถือว่าสุดยอดเลยนะชอบมากเลยทำดีมากๆเอาละครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับถ้าเกิดอยากฟังเพลงแบบเต็มๆไม่มีเสียงพี่พูดแบบเผื่อเสียงพี่มันรบกวนตอนที่น้องแบบอยากฟังเพลงเต็มๆไปดูที่ท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวพี่จะใส่แถมไว้ให้ฟังกันเพลินๆนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ก็ขอจบ mod Whitty vs กับ Boyfriend เวอร์ชัน mod Fire กันก่อนนะฮะก็ขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่แล้วก็ยังไม่ได้กด sub นะครับฝากกด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะจะได้มีคลิปใหม่ๆเกมใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะและเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมนะท้ายคลิปมีฟังเพลงนะครับไปฟังกัน